แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ burst ตัวบางเนี่ยครับมันก็พอมี combo ที่ทำได้อยู่ครับ อันนี้เนี่ยต้องทำระยะค่อนข้างใกล้เลย ก็จะเป็นซ้ายตัว V ครับ ขวาแล้วก็ปึ๊บประมาณนี้ครับ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับที่จะ burst ได้ทันที แต่ก็เป็น combo ชุดนะครับที่พอจะทำได้นั่นเอง ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richman shop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเกม Marvel Rivals อีกแล้ว โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นตัว Magneto นะครับ Magneto เนี่ยก็จะเป็นตัวแทงค์ตำแหน่ง Vanguard นะครับ โดยผมได้จัดว่ามันเป็น Main Tank นะครับหรือคือเป็น Anchor Tank นั่นเอง จะเป็นแทงค์หลักนะครับที่ถ้าเอาไปเล่นกับ comp ที่เป็นแทงค์หนึ่งตัวเนี่ย ตัวนี้จะค่อนข้างยืนได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าด้วย skill ที่สามารถป้องกัน damage ให้เพื่อนได้ครับ สามารถ save เพื่อนได้ในหลายจังหวะเลย และ damage ที่ทำได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยครับ การโจมตีปกติของ Magneto นะครับก็จะเป็นการยิงตัวบอลแม่เหล็กอันนี้ไปนะครับ ซึ่งระยะเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ที่จะเป็นระยะที่เราสามารถทำ direct hit ได้แบบตรงๆ damage นะครับมันจะมีฟอร์ค่อนข้างหนักเลย ก็คือมันไม่ได้โดนระเบิดแบบเต็มๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยพอเรายิงไปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็น damage รูปแบบของ splash damage นะครับที่เป็นวง damage นั่นเอง ระยะเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ จะอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเอง damage ที่ทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าโดนไปปลายเนี่ยมันก็จะเบากว่าการโดนแบบเต็มๆตัวนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่กระสุนเนี่ยมันค่อนข้างช้าเลยครับ เราสามารถที่จะยิงแบบใส่เป็นตรงพื้นก็ได้ครับ เพื่ออย่างน้อยเนี่ยมันก็โดน damage ได้อย่างชัวร์ๆนั่นเอง แต่ว่าถ้าจะเอา damage สูงสุดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ยิงโดนแบบเต็มตัวอย่างนี้ครับ จะได้ damage ที่แรงสุดนั่นเอง ต่อมาครับ skill คลิกขวาของ Magneto ครับ Mag Cannon ครับก็จะเป็นการยิงตัวมันไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็น skill ที่ชาร์จยิงมานะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีหลอดลูกศรครับทั้งหมด สาม หลอดครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดของ skill คลิกขวานั่นเอง damage ก็จะขึ้นไปทีละขั้นนะครับ ถ้าเป็น สาม หลอดเนี่ยก็คือจะได้เรื่องของ knockback ขึ้นมาด้วย เท่ากับว่าจะเอา damage สูงสุดเนี่ยต้องให้มันเป็น สาม หลอดสีม่วงนั่นเองครับพอกดที่ขวานะครับมันจะยิงเป็นตัวบอลแม่เหล็กครับที่ ไม่มีระยะ drop เลยครับ ก็คือโดนเต็มๆเนี่ยก็คือเจ็บเลยครับโดยที่ cooldown ที่ขวานะครับจะนับเป็นหลอดนั่นเอง คือเนี่ยถ้าเกิดผมกดไปปุ๊บ ตอนนี้มันไม่ได้ขึ้นเป็นเลขนะครับ แต่ว่ามันจะนับเป็นจากตรงกลางนั่นเอง อ่ะผมมีหนึ่ง stack ปุ๊บมันสามารถกดต่อได้เลย แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าเกิดว่าจะเอา knockback ด้วยเนี่ย ก็ให้มันเป็นเต็ม สาม หลอดนั่นเอง ระยะของ skill ที่ขวานะครับถือว่าไกลมากๆเลย แล้วก็ไม่มีเรื่องของ damage fall off ด้วย จะใกล้จะไกลนะครับ damage ที่ทำได้ก็จะเท่ากันเลย การโจมตีปกติของ Magneto นะครับก็จะเป็นการใช้ดาบมาฟาดอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะช้าเลย ไม่ค่อยได้แบบใช้บ่อยเหมือนกับ Doctor Strange ที่แบบยิงแล้วก็ฟันยิงแล้วก็ฟันเนี่ย คือมันช้านะครับ มันไม่สามารถทำแบบแซ่ Doctor Strange ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ burst ตัวบางเนี่ยครับ มันก็พอมี combo ที่ทำได้อยู่ครับ อันนี้เนี่ยต้องทำระยะค่อนข้างใกล้เลย ก็จะเป็นซ้ายตัว V ครับ ขวา แล้วก็ปึ๊บประมาณนี้ครับ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับที่จะ burst ได้ทันที แต่ก็เป็น combo ชุดนะครับที่พอจะทำได้นั่นเอง skill ต่อมาครับ Left Shift ครับก็จะเป็นการเปิดโล่นั่นเอง คือโล่อันนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นโล่แบบเลือดนะครับ แต่ว่าจะเป็นโล่ on cooldown นั่นเอง รับ damage ได้เรื่อยๆเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า cooldown ดับลงไปเนี่ย ตัวของโล่เนี่ยครับก็จะหายไปด้วย คุณเห็นหลอดข้างขวานะครับก็คือระยะเวลาที่โล่สามารถอยู่ได้นั่นเอง มันจะนับเป็นเองครับ ก็คือพอมันหมดเนี่ยมันจะนับ สาม วินะครับ ถึงเราจะสามารถเปิดใหม่ได้ แล้วก็ต้องรอให้หลอดเต็มก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดให้มันอยู่ได้นานๆ แต่คุณจะเปิดก่อนก็ได้ แต่ก็มันจะไม่ใช่ระยะเวลาเต็มหน่วย คุณสามารถกด left shift อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อทำการเอาโล่ลงมา โดยตัวโล่ shift นะครับจะบล็อก all projectile เลยนะครับ income projectile เนี่ยคือจะโดนบล็อกหมดเลยบล็อก ulti ตัว Iron Man ก็ได้ครับ มันจะเป็นการดูดเข้ามาเลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเอาไป save เพื่อนได้หลายจังหวะเลยครับ สกิลต่อมาครับตัว F กับตัว E เนี่ยจะนับเป็นอันเดียวกันก็คือการให้ bubble นั่นเอง bubble นะครับก็คือกดตัว E เนี่ยจะเป็นการมอบให้เพื่อนครับ ตัวโล่นี้นะครับจะมีเลือดทั้งหมด สามร้อย ครับ อยู่ทั้งหมด สองจุดห้า วินาทีนั่นเอง แล้วก็ระยะที่เราสามารถกดให้เพื่อนได้เนี่ยคือ ยี่สิบ เมตรครับ เราจะกดให้ตัวเองก็ได้ครับด้วยการกดตัว F มันก็จะเป็นการ bubble ให้กับตัวเองนั่นเอง สกิล bubble นะครับหรือว่าสกิลตัวของโล่เนี่ยเมื่อเรารับ damage นะครับหรือว่าใครที่มีโล่อยู่เนี่ยรับ damage นะครับ damage เนี่ยทุก ร้อย damage เนี่ยครับจะได้ตัวของ ring นะครับหรือว่าก็คือตัวขั้นของสกิลที่ขวาเนี่ยขึ้นมานะครับอย่างละขั้นก็คือร้อยละขั้นนะครับ ก็อันนี้โดนน่าจะไม่น่าถึง สามร้อย นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบเด้งขึ้นมาฟึบแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับถ้าเกิดว่าโดน damage ที่แบบค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณสักสองร้อยกว่าเนี่ยก็น่าจะเด้งขึ้นมาเต็มพอดีเลย โดย team up ของ Magneto นะครับก็จะเป็นการเล่นคู่กับตัวของ Scarlet Witch นั่นเองครับ ก็จะทำให้ตัว Magneto นะครับมีสกิลตัว C เพิ่มขึ้นมาครับ โดยที่สกิลตัวนี้เนี่ยจะทำให้ Magneto สามารถใช้ดาบนะครับฟันออกมาเป็นคลื่นแบบนี้ได้ครับ อารมณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตอนที่เราใช้ทอครับแล้วกด คือคุณเห็นหลอดข้างหน้าตรงกลางไหมครับ มันคือระยะเวลาที่เราสามารถฟันตรงดาบไปได้ แล้ว cooldown เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบวินั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ยเราไปฟันกับตัวบางๆเลยครับ แบบสามทีเนี่ยก็ตายแล้วครับ แบบสามารถปิด support ได้ค่อนข้างง่ายเลย เรื่องของระยะเนี่ยก็ค่อนข้างไกลมากเลยครับ แต่ก็จะมีเรื่องของระยะเวลาที่ตัวของคลื่นเนี่ยจะไปถึงอยู่ เพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการกะล่วงหน้าประมาณหนึ่งเลย สำหรับตัว passive ของ Magneto นะครับจะมีแค่ตัวการกด Space Bar ค้างนะครับเพื่อให้สามารถร่อนลงมาได้ครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับการใช้ต่อศัตรูในมุมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมุมที่เอาไว้ต่อแล้วเขายิงได้ยากนะครับ เพราะว่าการร่อนเนี่ยอาจจะมีข้อเสียเรื่องที่มันช้านะครับ เลยโดน damage ได้ง่ายเพราะตัวมันก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยแหละสำหรับการ ulti ของ Magneto นะครับจะมีรูปแบบการชาร์จตัว damage ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันครับ แบบแรกเนี่ยก็คือการเก็บตัวของกระสุน projectile นั่นเองครับคุณจะเห็นหลอดข้างล่างนะครับ มันจะเป็น stack เรื่องของ damage ที่เราสามารถสะสมได้ครับ โดยที่ damage ที่ทำได้เนี่ยสามารถไปได้ถึง แปดร้อย หน่วยเลยนั่นเอง ก็การกดอันนี้นะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยครับยิงเข้ามาแล้วติดเข้ามาที่เรานะครับ แล้วพอเราขว้างไปเนี่ยก็จะเป็น damage ที่มาจาก stack ด้านล่างนั่นเอง แต่ว่าถ้าในกรณีที่ศัตรูเนี่ยครับไม่ได้ยิงเข้ามาใส่เราเลย แล้วแบบเขาเลือกที่จะแบบไม่ยิงอะไรครับ เราเนี่ยสามารถเก็บ damage ครับด้วยการที่เราอยู่นานขึ้นครับ เพราะว่าขนาดเนี่ยยิ่งที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยเช่นกัน คือถ้าเกิดผมเปิดแล้วขว้างเลยเนี่ยแบบ ไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ มันก็จะเบาไม่พอที่จะปิด sup ด้วยซ้ำครับ ได้แค่ครึ่งเดียวเอง การเลือกขว้างใส่เนี่ยครับผมมักที่จะเลือกขว้างใส่ตัวของ support นะครับ เพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถปิดตัวของ ulti support ได้เลย แม้แต่ตัวของ ulti Cloak and Dagger นะครับที่ heal แรงๆเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเราชาร์จนะครับอันนี้เราขว้างใส่นะครับเราสามารถปิดเขาได้เลย และทำให้ ulti เขาเนี่ยหายไปเลยนะครับเพราะว่า damage ที่ทำเนี่ยมันเป็น damage burst นั่นเองที่จะปิดตัวของเลือดเขาทั้งหมดภายในทีเดียว ก็ผมจะมีภาพในเกมมาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นะครับอย่างเช่นในจังหวะนี้นะครับตัวของ Cloak and Dagger เปิด ulti ครับผมก็ชาร์จตัว stack นะครับแล้วก็ขว้างใส่ตัว Cloak and Dagger เลย ulti เนี่ยครับที่พื้นเป็นของฝั่งนู้นนะครับก็จะหายไปเลยครับ เนี่ยครับคือถ้าเราขว้างโดนเนี่ยแบบใกล้ๆเฉียดๆนะครับแล้วเราได้มี stack เข้ามาเนี่ยครับมันจะทำให้เขาตายได้เลยทันที คือตัวละครเนี่ยนะครับมันเน้นการที่เราสามารถนำหน้าเพื่อนได้ครับหรือว่าถ้าเป็นเกม defense เนี่ยก็คือการค้ำหน้าให้เพื่อนเนี่ยสามารถมีพื้นที่ในการยืนยิงได้เลย ก็เรื่องของ ulti นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราได้ stack มาเยอะเนี่ยครับถ้าเขาอยู่กองรวมกันเนี่ย damage เนี่ยเราสามารถ burst ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย และอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าเกิดว่าเราเจอตัวของ Punisher เนี่ยครับเราสามารถเปิดแล้วก็ขว้างใส่เขาได้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวลูกบอลในมือเนี่ยครับเราจะระเบิดซะเอง เพราะว่าตัวของ damage ที่เขาทำได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู gameplay ของ rank One Above All นะครับอันดับที่ สองร้อยเก้า นะครับเลยเขาเนี่ยจะเป็น main ตัวของ Magneto นะครับเดี๋ยวผมเลือกมาสักแมตช์แล้วกัน โอเคนะครับเราก็จะมาดูตัว gameplay ของเขากันนะครับอันนี้ก็ อยู่ใน Competitive ของเขานะครับก็เล่นเป็นตัว Magneto ครับ comp ตอนนี้เนี่ยเล่นเป็นตัวของสองแทงนะครับ นะครับมันค่อนข้างที่จะต่อตัวของ damage ได้ค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่า damage ที่เป็น splash เนี่ยมันโดนได้ถึงหลายตัวเลยนั่นเอง damage จะไม่ได้แรงมากนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนแบบ direct shot ในจังหวะบุกส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการมอบตัวของ bubble โล่นะครับให้กับตัวแท้งที่เป็นแท้งกับดันไปนะครับเพราะว่าจะ save ตัวของเลือดเขาได้ค่อนข้างดีเลย นะครับก็ค่อยๆต่อไปเลย ถ้าโดน direct เนี่ยมันจะแรงมากๆเลยครับ นี่ นะครับคลิกขวาเนี่ยระยะ damage เนี่ยมันไม่มี drop off เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิงโดนนะครับไกลๆก็คือโดนแบบ damage เข้าไปเต็มๆเลย เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ ในส่วนใหญ่เนี่ยครับจะเน้นฮักที่ดันเข้าไปนะครับแล้วเขาจะยืนใกล้กับตัวของ ดี พี เอส ไว้นะครับอันนี้ด่านเปลี่ยนนะครับก็เราต้องถอยมา เขาไม่ค่อยที่จะพ็อปตัวของโล่มาใช้ยืนเหมือนกับ Strange สักเท่าไหร่นะครับ ตัวโล่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้รับพวก damage ในจังหวะสำคัญซะมากกว่านะครับแล้วก็ เอาตัวของตัวเองเนี่ยไปยืนรับเป็นโล่เลือดนะครับแล้วก็ไล่ยิงเอาเพราะว่าจะได้ทำ damage ได้ด้วย อันนี้ก็เป็นจังหวะดัน site คืนนะครับ ก็เดินเข้าทางหน้าเลยครับในการกดตัวของด้านหลังเขา นะครับ ก็ค่อยๆทำ damage ไป นะครับให้โลกับตัว The Hulk ครับให้ The Hulk เนี่ยสามารถเข้าไปดันได้นั่นเอง นะครับทอเขาไม่ได้เข้า site มันครับก็ได้ตัวของ point แรกไปการ reload ของ Magneto เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยครับแบบเราไม่สามารถที่จะ cancel ตัว animation เหมือนกับตัว Doctor Strange ได้เลยเลยทำให้การ reload เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็ pocket ตรงเพื่อนไปนะครับ อันนี้จังหวะนี้ไม่มี ulti นะครับ แล้วก็ตัวของไอรอนแมนตัดไปได้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาไล่ตัวเฮล่านะครับ นะครับ คลิกขวาแล้วคลิกซ้ายเนี่ย ถ้าตัวบางๆเนี่ยครับ น่าจะโดนไม่กี่นัดก็ตายเลย เพราะว่าเลือดเมื่อกี้เขาไม่เต็มด้วย ฝั่งนู้นเขาเปิดตัว ulti มาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี ulti มา cancel ก็เน้นเป็นการดันเข้าไปนะครับ ก็เหลือไม่เยอะครับ น่าจะไปไล่ได้เลย จะเล่นเกมค่อนข้างกดเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้แบบกดมาค่อนข้างหน้าทางเข้าเลยนะครับ stack ที่ได้เนี่ยมีแค่ยี่สิบสองเมื่อกี้เลยโดนไม่ได้ปิดได้นะครับ อาจจะ โดนไม่เต็มตัวด้วยเมื่อกี้ เนี่ยครับฝั่งนู้นใช้เป็นโลกิคอปมานะครับ ก็น่าจะยื้อได้ไม่นานมากนะครับ มาเป็นจังหวะยึด site คืนนะครับ ก็ในเกมเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาโฟกัสตัวเฮล่าค่อนข้างหนักเลยนะ ในหลายจังหวะเลยเนี่ย ดันเข้ามาด้านหน้านะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเฮล่าเนี่ยสามารถไปยิงตัวด้านหลังได้นะครับ ก็ชนะตัวของเกมนี้ไป รวมๆเลยครับ Magneto เนี่ยก็เป็น tank anchor ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะ top เลยนะครับแบบติด tier meta tank แน่นอนเลยสำหรับตัวละครนี้นะครับ damage ที่ทำได้ damage ที่รับได้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็เป็นที่นิยมในการหยิบมากๆเลย โดยตัวที่ Magneto นะครับจะแพ้ทางส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวของวูล์ฟเวอรีนนะวูล์ฟเวอรีนเนี่ยมัน counter tank อยู่แล้วแหละ ตัว Magneto เนี่ยครับพอที่จะรอดอยู่ประมาณนึงครับ ถ้าเกิดว่า bubble ให้กับตัวเองไว้ก็ให้เพื่อนมาช่วยเติมนะครับ จังหวะนั้นก็น่าจะพอ save ตัวเองได้บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าชนะได้ค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับสำหรับตัว Magneto พวกตัวที่ยิงกระสุนเป็น projectile กระสุนแบบปืนกลตัวอะไรเองครับ ulti Magneto สามารถดูดมาได้หมดเลย ตัวที่ทำ damage จากการเน้นยิงซะส่วนใหญ่เนี่ยตัว Magneto นะครับจะสามารถจัดการได้ ก็มีตัวของ Iron Fist นะครับที่ตัวของโล่ Magneto เนี่ยไม่สามารถกันได้นะครับกันได้ก็คือตัวโล่ bubble ครับถ้าเกิดว่าเป็นโล่กลางแบบรับ projectile เนี่ยครับพวก damage หมัด damage ตีปกตินะครับจะเข้าถึงตัวทันที ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Magneto ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกเลยนะครับสำหรับตัวของแท้งสำหรับวันนี้ครับคงมีประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า